สวัสดีครับ คลิปบรรยากาศการเดินทางลำลูกกามาสายไหมนะครับ จากถนนลำลูกกาถนนเฉลิมพงษ์แล้วก็มาถนนสายไหม ซึ่งจะเป็นเส้นทางลัดที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับ แทนที่จะออก จากลำลูกกาไป ดอนเมืองเนี่ยหรือว่าสะพานใหม่เราก็มา ลัดมานี่เลยนะครับ ถนนเส้น เฉลิมพงษ์นี่แหละนะครับ ก็จะเป็นถนนเชื่อมระหว่าง ถนนลำลูกกากับถนนสายไหมนะครับ เพื่อที่จะเข้ามาในบริเวณ เขตกรุงเทพรอบในนะครับ ในส่วนของสายไหมก็สามารถไปนู่นเลยนะครับ แถวรังสิตถนนรังสิตนครนายกนะครับ คลองสี่คลองห้าคลองหกเนี่ยประมาณนี้ ก็มาเส้นนี้ได้นะครับ หรือจะ มาเส้นจากลำลูกกามาสายไหมหรือสายไหมลำลูกกาตรงนี้ก็ผ่าน เฉลิมพงษ์นะครับ ตรงนี้ก็สะดวกนะครับ เริ่มสตาร์ทนะครับ จากถนนลำลูกกาเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของ ห้างบิ๊กซีนะครับ ตรงนั้นแล้วก็จะมีป้ายรณรงค์เกี่ยวกับการ ของกรมทางหลวงนะครับ ตรงนั้นที่ผ่านมาเนี่ยถ้าสังเกตก็จะเห็นอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นในแนวของ บิ๊กซีนะครับ ตรงนั้นแอดมินก็ขับรถ เลาะมาเรื่อยๆเพื่อที่กลับมาสู่นะครับ ตรงนี้ ถนนเฉลิมพงษ์ นี่ฮะตรงนี้กลับ เดี๋ยวกลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ วิ่งในแนวทางด้านเลนซ้ายนะครับซ้ายมือ ก็วิ่งมาเรื่อยๆรถก็ไม่ได้ติดนะครับที่จริงตรงนี้เนี่ยหนีรถติดนี่บางทีก็บางวันหนีไม่ได้นะหนีไม่ออกนะครับ ตรงนี้ติดหนึบเหมือนกัน แต่ว่า ช่วงที่แอดมินมานี่ไม่ติดเลยนะครับ ไปได้แบบสบายนี่ให้เจอป้ายบอกทางนะครับ บอกว่าให้ไปถนน หทัยราษฎร์นะครับ ก็คือ เตรียมตัวเลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับ ตรงนี้ผ่านวัดสวยงามตรงนี้ก็ เข้ามา เจอแยกแรกเลยก็เลี้ยวทันทีนะครับ ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ยังอยู่ถนนสายไหมนะครับเหตุสังเกตก็คือเห็นป้ายสสสจหรือว่านายกอบตเนี่ยเขากำลังจะมีการเลือกตั้งเนี่ยฮะเนี่ย เห็นหลายป้ายอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ก็ยังอยู่ในเขตของจังหวัดปทุมธานีนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นกัน เนี่ยก็เริ่มที่จะมีป้ายบอกทางนะครับ ว่าเลี้ยวไปทางไหนอะไรยังไงนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็เจอป้ายเป็นที่เรียบร้อยก็จะต้องเลี้ยวตรงนี้แหละนะครับเขาก็จะมีบอกเนี่ยเห็นป้ายบอก โรงพยาบาลสายไหมนะครับ ตรงนั้นนี่ฮะตรงนี้แหละนะครับ ก็ เลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลยนะครับ ตรงนี้นะตรงนี้นี่แอดมินใช้บ่อยที่สุดช่วงที่ไปทำงานนะครับ เป็นเซลล์เนี่ย คือจะลัดจากกรุงเทพมาปทุม ไปรังสิตพวกไปอะไรเนี่ยก็มาเส้นนี้นะครับสะดวกที่สุดแล้วนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ย ถนนหนทางเขาก็ทำสวยงามเรียบร้อยนะครับน่า ใช้กว่าเดิมมาก นะครับตรงนี้นะฮะข้ามคลองตรงนี้ก็ ลงมาเข้าสู่ถนนเฉลิมพงษ์นะครับตรงนี้เขาเรียกถนนเฉลิมพงษ์แต่ก่อนนี้ก็เป็นคล้ายๆเหมือนว่าซอย ลัดไปมาลัดไปลัดมาระหว่างถนนลำลูกกากับ สายไหมนะครับ ตรงนี้แต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็ทำแบบ เป็นถนนเป็นเรื่องเป็นราวที่สวยงามแล้วก็สะดวกนะครับแต่ว่าข้อเสียก็มีนะครับตรงนี้ก็คือมีการจอด รถ บนถนนเนี่ยตรงนี้ก็ทำให้รถติดแล้วก็ ก็ไม่ค่อยสะดวกสำหรับคนที่จะมาติดต่อนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะฮะในการ ทำ กิจการการค้าที่ เป็นปัญหานะครับถ้าหากว่าไม่มีที่จอดรถก็จะ เจอรถติดอย่างนี้แหละนะก็คือหนึ่งเนี่ยถ้าไม่มีที่จอดรถ คนก็ไม่สะดวกอันนี้ก็เป็นโรงพยาบาล ที่มีชื่อเสียงนะครับในบนถนนตรงนี้นะฮะเมื่ออยู่ฝั่งซ้ายมือ ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็วิ่งกันมาเรื่อยๆบนถนน เฉลิมพงษ์นะครับแต่ก่อนนี้ไม่แน่ใจนะว่าชื่อถนนนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าแอดมิน ใช้เป็นทางลัดนะครับ ลัดไปเรื่อยๆแหละบ่อยๆแต่ว่าพอมา ช่วงหลังๆเห็นมีชื่อป้ายว่าเป็นถนนเฉลิมพงษ์ก็โอเคเฉลิมพงษ์ก็เฉลิมพงษ์มาตรงนี้ก็จะเป็นทาง ที่จะเข้าไปนะครับถนนสายไหมนะครับด้านหน้านี่ก็คือตลาดวงศกรถ้าเลี้ยวขวาก็ไปสายไหมโน่นเลยพหลโยธิน ถ้าเลี้ยวซ้ายก็นั่นแหละหทัยราษฎร์ ถนน เขาเรียกว่าถนน สุขาภิบาลห้าวัชรพลแล้วก็ไปโน่นเลยรามอินทราจะเป็นทางลัดได้ดีส่วนหทัยราษฎร์ก็ทะลุโน่นเลยนะครับมีนบุรี นะครับ ครับคลิป บรรยากาศการเดินทางนะครับจากถนนลำลูกกามาเฉลิมพงษ์แล้วก็มาทะลุถึง ถนนสายไหม สำหรับถนนสายนี้นะครับก็ถือว่าเป็น เส้นทางลัดที่ดีที่สุดเลยนะครับตรงนี้ใกล้แล้วก็สะดวกนะครับดีกว่าเราจะไป ใช้ออกทางโน่นนะ ดอนเมืองนะครับตรงนี้ถ้าใครมาในย่านนี้ก็แนะนำเลยนะครับมาเส้นทางลัดตรงนี้นะครับ ครับคลิป บรรยากาศการเดินทางนะครับเป็นตั้งแต่ถนน ลำลูกกาเฉลิมพงษ์มาทะลุสายไหม ซึ่งเป็นทางลัดที่ดีเลยนะครับตรงนี้ก็ขอแนะนำก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ